I'm taking a moment just imagining that I'm dancing with you. I'm your pole and all you're wearing is your shoes. You got soul, you know what to do to turn me on until
ครับผมชื่อประวุฒิ กาญจนวัฒน์นะครับ เป็นรองประธาน Mercedes-Benz Club ประเทศไทยนะครับ ครับชมรมนี้ก็คือเป็นชมรมMercedes-Benz Club ประเทศไทยเนี่ยได้รับauthorize จากบริษัท Daimler ในประเทศเยอรมนีนะฮะคือบริษัทแม่ให้ represent รถMercedes-Benz Classic ในประเทศไทยครับ อ๋อเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สมัยคุณพ่อนะฮะคือท่านก็คือชอบเล่นรถเกี่ยวกับเรื่องรถอยู่แล้ว เราก็เลยติดสอยห้อยตามมาตั้งแต่เด็กนะครับก็หลังจากนั้นก็เลยซึมซับมาตั้งแต่เด็กก็เลยเป็นแรงบันดาลใจ อันหนึ่งที่เรา ชอบนะฮะแต่เราก็มาศึกษาเพิ่มเติมเพราะว่าตอนที่เราชอบเราต้องผมจะชอบศึกษาข้อมูลเชิงลึกคือการที่จะเล่นรถคลาสสิกพวกนี้เราต้องเรื่องเครื่องยนต์กลไกด้วย นะฮะการ maintenance เขาด้วยครับผม เสน่ห์ของรถ classic car ใช่ไหมผมว่ามันเป็นความเป็นอมตะการดีไซน์รูปลักษณ์รูปแบบที่ไม่มีวันล้าสมัย ผมคิดว่ารถคลาสสิกส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคันแต่ละยี่ห้อแต่ละประเทศนะฮะ มันเป็นความมีอมตะความเป็นเขาเรียกถึงเป็นความคลาสสิกเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดูแล้วไม่ตกยุคอะดูแล้วมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วก็มี เป็นที่เตะตาของผู้ได้พบเห็นนะในรุ่นปัจจุบันแม้แต่ในอดีตเองแต่ในปัจจุบันเองก็ยังดูแบบ อะไรที่เป็นสิ่งที่น่าดูน่าจับต้องนะ ผมคิดว่าการเล่นรถคลาสสิกนะอย่างตัวผมเองผมไม่ได้เล่นเป็นแฟชั่นผมเล่นมันหนึ่งเนี่ยเราต้องมีใจรักก่อนสอง financial เราก็ต้อง พร้อมที่จะเล่น hobby สิ่งอะไรคือมันเป็นเหมือนงานอดิเรกอย่าไปซีเรียสกับมันเรารักมันเรามีแค่ไหนเราก็เล่นแค่นั้นแล้วก็ค่อยขยับไปเรื่อยๆแต่เราต้องมีใจรักก่อนเพราะว่าการเล่นรถคลาสสิกเวลาเราซื้อหามาเนี่ยมันต้องมีซ่อมบ้างต้องเปลี่ยนอะไรบ้างต้องทำใจมันก็ต้องแบบเราก็ต้องรักจริงอะบางคนแบบซื้อมาเป็นแฟชั่นพอทำหนักๆเข้าเสียเงินเรื่องค่าซ่อมปุ๊บขายทิ้งละ ถอดใจ จริงๆการที่จะสะสมรถได้มาถึงหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็น10 ปีเนี่ยมันต้องมีใจรักจริงๆซึ่งบางท่านผู้ใหญ่บางท่านก็ยังเก็บตั้งแต่ละเป็น 30-40 ปีท่านก็ยังรักนะแต่บางคนผมก็เห็นเดี๋ยวนี้วัยรุ่นบางคนก็ เล่นแป๊บๆอาจจะพอมีสตังค์บ้างมีอะไรเงี้ยแล้วก็พอมาเล่นแป๊บหนึ่ง ถอดใจละเพราะค่าซ่อมไม่ไหวขับไปปุ๊บไปตายกลางทางอะไรอย่างเงี้ยครับแต่รถคลาสสิกรถเก่าต้องทำใจกับเขา ต้องมีใจรักครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะรถคลาสสิกทุกคันเนี่ยอย่างน้อยควรจะเก็บไว้ในที่ร่มอย่างแรกเลย เพราะว่ารถคลาสสิกเนี่ยผมคิดว่าไม่ควรให้โดนความชื้นมากนะ แล้วก็ฝนอะไรอย่างเงี้ยรถไม่ควรเปียกอ่ะจริงๆแล้วหลักๆนะควรจะเก็บไว้อย่างดี แล้วก็ควรจะวิ่งบ้างติดเครื่องทุกอาทิตย์นะฮะเราไปวิ่ง warm เขาบ้างเหมือนคนเราต้องออกกำลังกาย ขยับแข้งขยับขานี่เป็นเรื่องธรรมดาครับ อ๋อขัดสีจริงๆแล้วอย่างผม ทางเราจะมีสมัยนี้ได้นำเข้ามาหลายยี่ห้อใช่ไหม นำผลิตภัณฑ์ต่างๆของต่างประเทศแล้วก็ใช้พวกแว็กซ์พวกเคลือบยาสียาเคลือบอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ครับเหมือนกับรถใหม่ทุกอย่างครับเพราะว่าตัวถังภายนอกเนี่ยเราก็ต้องเคลือบสีดูแลรักษาสีให้เงาอยู่ตลอดเวลาครับ อ๋อก็ควรเริ่มต้นนะผมว่าคิดว่าอย่างแรกเนี่ยต้องมีใจรักก่อนเลยอย่างแรกอย่างที่สองก็ศึกษาว่าโอเคเรา budget เราที่จะซื้อหามาเนี่ยควรจะอยู่สักประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ต้อง search อย่างเช่นเดี๋ยวนี้มันมี access ทางอินเทอร์เน็ตนะฮะแล้วก็ไปเปิดดูว่าเออราคาที่เขาเล่นกันในตลาดเนี่ยประมาณเท่าไหร่แล้วเราก็อาจจะซื้อหามาแล้วควรจะเล่นที่ยี่ห้อที่เขาเล่นกันในท้องตลาดนะผมว่าถ้าจะคิดถึงในเรื่องของเป็น value added ในอนาคตนะ เราก็ เล่นในยี่ห้อที่ก็แบบหาอะไรง่าย มี access ที่จะ หาอะไหล่ต่างๆนะครับ แล้วคิดว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพด้วย ซื้อก็ต้องดูว่าเออ เราอาจไม่ใช่แบบเราอาจจะอยากจะได้รถคลาสสิกสวยเลย มันก็มี2ประเภทบางคนอยากได้ให้จบแล้วทำมาแล้วใหม่ปิ้งแล้ว แต่อย่างผมเนี่ยคนเล่นรถนี่ชอบเหลือไว้สัก 10%เลยไว้ restore เองทำเองนิดๆหน่อยๆมันก็เหมือนกับเป็นงานสะสมสนุกๆนะฮะครับ แต่ผมว่ามันเป็นความไม่ใช่สนุกอย่างเดียวมันเป็นความสุขด้วย เพราะมันเป็นงานอดิเรก หมายถึงนอกเหนือจากงานแล้วเราก็มานะฮะมาทำรถพวกนี้ครับ แล้วก็เวลาฟื้นสภาพขึ้นมาให้วิ่งได้ให้เหมือนเดิม มันเหมือนกับฟื้นสภาพเขาให้เหมือนเมื่อ 30-40 ปีที่แล้ว ได้กลับมาปัจจุบันก็ยังวิ่งได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับ
Until I write a song about you.
ครับคันนี้นี่ เป็นรถที่ผมค่อนข้างจะผูกพันมากหน่อย เพราะว่าคันนี้ได้มาตั้งแต่สมัยเรียนอยู่อเมริกา แล้วก็สมัยก่อนนะแรงบันดาลใจก็คือมาจากหนังชื่อ Back to the Future รถยี่ห้อนี้มันคือ DeLorean นะฮะ คือย่อ DMC คือตัวย่อเขา DeLorean เนี่ยมาจากประเทศไอร์แลนด์นะฮะ แล้วก็ export ไปอเมริกาอย่างเดียวเลย แล้วมันพิเศษคือว่ามันจะเป็นตัวถังสเตนเลส นี่ไม่ใช่ไม่ได้ทำสีนะฮะ แต่ว่ามันจะเป็นตัวถังอย่างนี้เลยสเตนเลสไม่มีสีนะครับ แล้วก็มันจะเป็น 2 ประตู แล้วใช้เครื่องนี้วางหลัง เป็นเครื่อง PRV Peugeot Renault Volvo นะครับ 6 สูบนะครับ แล้วก็คนพิเศษคือมันเปิดเป็น gull wing ฮะ เปิดปีกนก ประตูก็แบบว่ามันก็จะค่อนข้างที่จะแปลกหน่อย เพราะว่ามันเนี่ยแหละเขาเรียกเป็น gull wing มันตัวถังก็เป็นสเตนเลสแล้วนี่ gull wing แล้วรุ่นนี้มันเป็นออโต้แล้วรุ่นนี้มันผลิตมา 1981 ถึง 1983 เท่านั้น 3 ปีทำมาแค่ 8,000 กว่าคันเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะหายากเดี๋ยวนี้นะฮะไม่ค่อยมีแล้ว แล้วก็เป็นรถที่ค่อนข้าง แปลก แล้วแม้แต่ปี 198 กว่า ณ ตอนนี้ 2011 ก็ยังดูไม่ล้าสมัย ก็ยังดูสวยงามนะฮะ ก็เรียกว่า ความนี่แหละที่เรียกว่าความคลาสสิกก็เป็นความอมตะอย่างหนึ่งคือว่าเราดูไม่ออกเลยว่าเออนี่รถเมื่อหลายสิบปีแล้ว แต่ความที่เขา บิวไว้เพื่ออนาคต นะฮะมันก็จะเป็นอะไรที่ยังไม่ล้าสมัยเลยฮะ แต่เรียนอยู่ตอนนั้นได้จากคุณหมอที่อเมริกา แล้วก็ขับสักพักแล้วก็นำเข้ามาสมัยนักเรียนนะครับ ครับคันนี้ก็คือเป็นคันโปรดอีกคันหนึ่งก็คือMercedes-Benz แน่นอนอยู่แล้วก็คือคันนี้นะครับเป็นปี 1951 นะครับMercedes-Benz 220A Cabriolet Cabriolet A นะครับ รุ่นนี้มันจะออกมา 3 รุ่นคือ 224 ประตู 220 Cabriolet A และ 220 Cabriolet B แต่ 220 Cabriolet A นี่ค่อนข้างจะพิเศษหน่อย เพราะว่ามันจะ กึ่ง roadster คือสปอร์ตเปิดประทุน นะครับ แล้วรุ่นนี้มันจะพิเศษเพราะมันผลิตมาแค่ปี 1951 ถึง 1954 นะฮะ แต่คันนี้มันพิเศษเพราะว่ามันทำมาน้อย มันทำมาแค่ 1,200 กว่าคันในโลกเท่านั้นเองครับ เป็นเครื่อง 6 สูบนะฮะ 2,100 ซีซี มันก็เป็นรถที่ เขาเรียกว่า collector ก็หากันเหมือนกัน เพราะมันเป็นรถที่ดูเป็นโบราณ แต่ก็เรียกว่าขับได้นะฮะ ในเยอรมันก็ค่อนข้างที่จะเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มมาเก็บเพราะมันไม่ค่อยมีละ แล้วมันผลิตมาน้อยคันมากนะฮะ อันนี้ก็คือแบบเปิดประทุนแล้วหุ่นด้านท้ายก็จะสวยมากจะโค้งมนเป็นนะฮะ ถ้าดูจากประตูแล้วก็คือประตูเปิดย้อนด้วย แบบโบราณนะฮะก็แบบเปิดแบบ เนี่ยโบราณสมัยก่อนออกง่ายเวลาแบบคนขับรถออกมาปุ๊บก็เปิดออกได้เลยนะฮะสมัยก่อนก็คือเรียกว่ามันก็เรียกว่าก็เรียกกึ่งสปอร์ตในยุค 50 นะฮะ แล้วก็ ก็เรียกว่า ทำมาน้อยมากด้วย เพราะฉะนั้นคันนี้ก็จะค่อนข้างจะเป็น benz ที่พิเศษนิดหนึ่งครับผมครับ
Call to make my day. In your message, say my name. Your talk is all the talk. Sister, you got it all. I can't recall a better day. Sun coming to shine on the
อ๋อตามหารถที่ชอบเหรอผมว่าบางทีโดยบังเอิญนะบางทีแบบเอ๊ะไปเจอในเว็บไซต์หรือไปเจอในหนังสือหรือบางทีก็แบบขับสวนกันเจอกันก็อาจจะทักทายคุยกันแล้วก็เหมือนผมคิดว่ารถเก่าคลาสสิกเนี่ยเหมือนสมบัติผลัดกันชมมากกว่า เวลาจะดีลพวกนี้มันเหมือนไม่ใช่ซื้อขายเหมือนสมบัติผลัดกันชมแล้วเราก็มาดูแลรักษาเขาต่อ จากเจ้าของเดิมอะไรเงี้ยนะบางคันที่มีประวัติดีๆส่วนใหญ่รถผมส่วนใหญ่ก็จะมีประวัติดีๆหลายท่านอย่างเช่นอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตประธานสภาแล้วก็จะเก็บประวัติท่านไว้ในรถด้วย เพื่อเป็นความผูกพันให้เกียรติของเจ้าของเก่าๆท่านนั้นๆครับ
Butterfly, baby.